รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
อ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มา สะ การมานี่นะครับมื้อนี้ บ้านเขารักชัยโอ้ยมาล่องแพกันนะฮะบรรยากาศทงหน้าบรรยากาศสาน้ำใหญ่ๆนะครับเนี่ยซอยจุโอ้ทั้งแพได้เลย เนี่ย ของแท้เนี่ย เฮ้ยมามามาเสียหวานมาทางนี้ครับเสียหวาน เป็นไงมื้อนี้ได้ออม นี่ครับได้ออม ได้ออมไอ้ออมเนื้อ ออมบักหอย เนี่ยส้มตำอุ้ย
เสียความเลย
เดี๋ยว ครับ อ่าโอ้
บ่ได้เหียบซ้ำมัน โอ้ยเนาะ จะแม่นบ่
อ่าซอยจูครับพี่น้องตับหวานนี่ซอยจูครับ
เออ
แจ่วขมๆครับ
ปลาเอาไปกินแล้วล่ะตับหวานกันนะ
บรรยากาศ
เป็นของปลาไปแล้ว
บรรยากาศข้างหลังนะครับ นี่นะบรรยากาศอือ
ที่โอปองหนึ่งตับหวานจานหนึ่งเป็นของปลาไปเรียบร้อย
โอ้ สุดยอดพี่น้อง
ลงหนองแล้ว
มา
เพิ่นอ่ะ
อืม อืม หัวผม
เออ
อืม
คือบ่ไปวะ
โอ้ โอเคครับ นี่ปลาเยี่ยวมาซอยจุพาม ซอยตับ ปลาเยี่ยว
คุณของของของอยู่กลางหนองนี่ละ ไม่ไปใส่หรอก
เนี่ย เป็นไงอ่ะ ล่องแพนะครับ รีสอร์ทกามินี่นะครับล่องแพ
สู่ร่มมาได้ร่มมันเอาไปเบิดแล้ว
อ่าซอยจุแซ่บๆเลยพี่น้องโอ้ย
โอ้ยว่าสิไปแก่พุ่นไปไม่ได้
ไง เนี่ย แจ่วหอมขมครับแจ่วหอมขม โอ้สุดยอดเลย
ว่าสิไปพุ่นเขางาไผ่
ได้ทั้งก้อยทั้งเนื้อทั้งมาบรรยากาศ ตอนนี้กำลัง เฮ็ดป่ากำลังตกปลานะครับปลานิ่นนะครับ ทั้งเบ็ดทั้งหยางนะตกปลามา จักหน่อยสิลงแหนะพี่น้องแหเก้าศอก เบิ้งว่าสิได้ปันใดนะฮะสิลงแหไปหอดกลางกลางสาก่อน เดี๋ยวลงแหมา สิได้ปันใด อ่าตอนนี้ก็กินออมเนื้อไปสักก่อนนะพี่น้องนะ
กินไปโลดมึง
อืม สุดยอดครับ บรรยากาศได้ นะออมเนื้อ
ของแซ่บ
จักหน่อยก็คือ
ของแซ่บแบบ
ปลาเผาก้อยปลาครับพี่น้อง อืมหอยจูบ
ผม
จากสาเนี่ยครับ หอยจูบจากสาเนี่ยครับ หน่วยอ่อนอ้วน อืม โอ้ยสุดยอดครับ
อืม
ผมอมลำ ก้อยจูบกับแจ่วขมๆนะพี่น้องนะเนี่ย อืม
แซ่บ
มาบรรยากาศทงหน้านะครับล่องแพนะครับ สู่บ้านเขาหลักชัยนะฮะพี่น้องนะครับ บรรยากาศทุ่งนาแล้วก็ ของอะไรสวนของการมินีมิวสิกนะครับ
เล่บ่ปะ
ก็ มาถ่ายทำ <laughs> เมื่อไก่แถวอยุธยาครับ รอยต่อสุพรรณนะครับ พี่น้องนะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับแบบห้าโมงนะครับ ตอนนี้
เลิกบ่
โอ้ได้
เบิ่งบ่เลิกเบิ่งไม่ไพ่กูได้วันนึง
เออ
โอ้เดี๋ยวเรา
ออมหอย เออเออออมหอยแล้วก็ไอ เนื้อนะครับ เนื้อออมเนื้อออมหอยแจ่วขมๆแซ่บๆนะครับมื้อนี้
เบิ่งมึงเสียใจเนาะ พูด
โอ้
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องเด้อ
มึงจะพามึงหัวสักหนึ่งแล้วเนาะมึงที่
มีโอกาสมานะครับ มาเยี่ยมมายามนะครับ สวนการมานี่มิวสิกนะครับสวนบ้านเขารักชัยนะครับ พี่น้อง กับรายการอีสานพาย่าวผู้บ่าวพาเลาะมื้อนี้ก็สิขอลานะครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะฮะช่อง
มาปล่อย
Facebook อีสานพาย่าวผู้บ่าวเลาะพาพาเลาะนะครับ กับผู้บ่าวนะครับ
คุณมาปล่อยเว้ย
อารมณ์แจ่มใสวุฒิชัยไพโสภานะครับ
คุณมาไป
สวัสดีครับ